ค่ะมื้อนี้แม่น้องดากลับมา วันพระพี่น้องมาไหว้ต้นโพธิ์ใหญ่พี่น้อง มาไหว้ต้นโพธิ์ใหญ่เด้อค่ะเพราะว่ามื้อนี้วันพระเนาะค่ะแม่น้องดาก็เอาน้ำเขียวกับน้ำแดงมาไหว้เพิ่นพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่ภูมินี่เพิ่นสิมักน้ำเขียวกับน้ำแดงเด้อค่ะ แม่น้องดาจะมาไหว้วันพระ แม่น้องดาก็จุดธูปเด้อค่ะ นี่ค่ะโผล่มาแล้วหนึ่งตัวเป็นเลขสี เฮาก็แม่น้องดาจะถ่ายรอบๆบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งเนาะค่ะว่า ระหว่างรอธูป แม่น้องดาก็สิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่น้อง มื้อนี้วันพระเด้อค่ะเด้อ วันนี้วันพระ เด้อค่ะบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา ช่วงนี้แล้วไร่แล้วนาพี่น้อง แต่เหลือสิเหลือแต่ ต่อเฟืองไหมคะกับเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เด้อค่ะ แม่น้องดาจะพาส่องในต้นโพ เผื่อแม่ FC ผู้ใดตาดีเนาะค่ะ ผู้ใดตามีบารมีถึงอาจจะเห็นตัวเลขในต้นโพก็ได้จ้ะ ต่างจังหวัดตอนนี้ฮ้อนแล้วเด้อค่ะแม่ ฮ้อนแล้ว ว่าอยู่ต้นโพเย็นเย็นค่ะแม่ จะพาส่องตามต้นโพด้วยค่ะเด้อ โผล่มาแล้วค่ะตัวที่สอง สามสี่ยังเนาะพี่น้องเรามาลุ้นกันเนาะค่ะ ตัวที่สองโผล่มาแล้วเป็นเลข3อยู่ต้นโพพี่น้องเอ้ยเย็นเย็น แต่ว่าอยู่ข้างนอกตอนนี้ฮ้อนเลยเด้อค่ะแม่ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภเลยเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย งวดที่ผ่านมาพากันเจ็บหนักเลยค่ะ <laughs> วันนี้ขอบารมีคลิปนี้สามารถไปทั้งไทยทั้งลาวเด้อค่ะแมงดามาจุดธูปวันอาทิตย์ไหมคะวันอาทิตย์วันพระ แต่มื้ออื่นเป็นวันจันทร์เนาะค่ะวันเลขออก ก็คลิปนี้สามารถไปทั้งลาวทั้งไทยเด้อค่ะ ธูปเริ่มแตกแล้วไหมคะ ธูปเริ่มแตกแล้วแตกตรงเลข3ตัวที่3โผล่มาแล้วค่ะ4 3น่าจะเป็นเลข3เนาะค่ะแม่ๆวันนี้ธูปสิหักเลยไหมคะ ธูปสิหักกลางแล้ว เป็น433เด้อค่ะ คลิปนี้สามารถไปทั้งไทยทั้งลาวเด้อค่ะแม่แม่ FC สรุปเดี๋ยวแมงดาจะเขียนใส่กระดาษเด้อค่ะเด้อ เป็น433ชัดเจนพี่น้องเลข มันจะ หักตรงกลางไหมคะหักตรงเลข3ค่ะสรุปตัวเลขนะคะแม่น้องดามาจุดธูปคลิปนี้สามารถไปทั้งลาวทั้งไทยเด้อค่ะเด้อเป็น1 กุมภาพันธ์69หรือว่ามื้ออื่นพี่น้องไปกินตำลาวก่อนเป็นวันที่19 มกราคม69พี่น้องคลิปนี้สามารถไปทั้งไทยทั้งลาวเด้อค่ะเด้อแม่น้องดาจุดธูปได้ จุดธูปขอต้นโพใหญ่ได้433ตัดออกมา4333พี่น้องแต่ว่าแม่น้องดาแนะนำให้ไปกินตำลาวแซ่บๆก่อนมื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องดาก็มาขอเพิ่นวันพระเด้อค่ะเด้อ วันพระมาจุดธูปขอทั้งไทยทั้งลาว433เลขหรือเลขงามไม่ได้พี่น้องซื้อง่ายพร้อม33 43อ้าวจังไดขอให้ลูก หลานมี โชคมีลาภไปเด้อวันที่1 กุมภาหรือจะเป็น มื้ออื่นเป็นอันเลขลาวไหมคะโอ้พี่น้องมาอยู่ต้นโพลมแห้งแห้งไหมจ๊ะลมดีขนาดเลยแม่งดาก็มาเขียนผิดพี่น้องมาเขียน18กุมภา จริงเป็น19มกราเด้อค่ะเด้อนะบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศลมดีดีไหมคะจังใดก็อย่าลืมเด้อค่ะแม่แม่จังใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อล่มไหมคะไปกินตำลาวก่อนวันจันทร์วันที่19มกราคม69เนาะ4จุดธูปได้433ตัดออกมา4333เด้อค่ะเด้อโอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยลมดีขนาดเลย แต่ว่าอยู่ในบ้านฮ้อนเด้อค่ะ แต่มาอยู่ทงอยู่ทาพี่น้องเอ้ยเย็นจ่อยๆอากาศดีดีค่ะอยู่ทงไห่ทงนา กกหมกเฟืองไหมพี่น้องกกหมกเฟืองต้นน้อยๆหนึ่ง